เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้ผมจัดรถคลาสสิกสไตล์คาเฟ่มาให้ชมครับลูกค้า เป็น Stallion MAKINA 170i นั่นเองครับผม ตัวนี้นะฮะลูกค้าเป็นตัวคาเฟ่นะครับผมเท่ๆเลยนะ เป็นระบบหัวฉีดด้วยนะครับลูกค้าชุดสีตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาสวยๆรอบคันแบบนี้เลยนะครับผมขนาดเครื่องยนต์ 170 cc ฮะเป็นระบบหัวฉีดมาเป็นที่เรียบร้อยมีคันสตาร์ทเท้าและมือมาให้นะท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมนะครับคันนี้ก็เดิมๆทั้งคันเลยครับลูกค้ารถสวยมาก และที่สำคัญเลขไมล์แค่หลักพันโลเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์ก่อนเลย เลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับลูกค้าอยู่ที่ 7,000 โลเท่านั้นนะฮะ สตาร์ทง่ายๆเลยครับลูกค้าคันนี้นะฮะมาพร้อมกับไฟหน้า LED นะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับยางเป็นยางลายฟันเลื่อยนะครับเจ้าคันนี้ล้อเป็นล้อซี่ลวดทั้งหน้าและหลังเลยนะครับชุดสีโดยรวมเนี่ยสวยมากๆนะฮะลูกค้าอาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือ2เลย แต่สภาพโดยรวมเนี่ยสวยใสสะอาดครับลูกค้าโซ่สเตอร์สะอาดกริบครับใครหารถคลาสสิกราคาไม่แรงนะฮะรีบมาจัดคันนี้ได้เลยนะฮะแถมเป็นทรงคาเฟ่ที่ใครหลายๆคนต้องชอบแน่ๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเจ้าคันนี้กันก่อนเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมหากใครสนใจเจ้าคันนี้นะลูกค้ามีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะครับช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับลูกค้าสวัสดีครับ